ฟังก่อนขับ กับรายการสัญจรปลอดภัยกับกรมการขนส่งทางบก ขับขี่ปลอดภัย ใส่ใจทุกการเดินทาง
ช่วงนี้หลายๆคนนะคะอาจจะกำลังจะต้องชำระภาษีรถประจำปีค่ะคุณผู้ฟังซึ่งโดยปกติแล้วนะคะคุณผู้ฟังสามารถชำระได้หลากหลายช่องทางอย่างเช่นการไปที่สำนักงานขนส่งนะคะหรือคุณผู้ฟังจะดำเนินการออนไลน์ผ่านทางแอปพลิเคชัน ดี แอล ที Vehicle Tax ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันที่กรมการขนส่งทางบกจัดทำขึ้นมาอำนวยความสะดวกให้ประชาชนนะคะไม่ต้องเดินทางไปไกลแต่ต้องดำเนินการเรื่องของพรบมาให้เรียบร้อยแล้วค่อยมาชำระภาษีรถประจำปีถ้ารถต้องตรวจสภาพแล้วก็ตรวจสภาพมาให้เรียบร้อยแล้วมาแนบเป็นเอกสารแนบในแอปพลิเคชันดำเนินการไม่ยุ่งยากค่ะเลือกการรับเครื่องหมายการเสียภาษีทางไปรษณีย์นะคะพอคุณผู้ฟังดำเนินการชำระเงินเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะมีเป็นหลักฐานอยู่ในแอปพลิเคชันให้คุณผู้ฟังสามารถแสดงต่อเจ้าหน้าที่ได้ซึ่งเอกสารคุณผู้ฟังจะได้รับภายในห้าวันทำการหลังจากชำระเงินเสร็จสิ้นค่ะในขณะเดียวกันกระทรวงคมนาคมได้มอบหมายให้กรมการขนส่งทางบกมอบของขวัญปีใหม่ให้กับพี่น้องประชาชนด้วยนะคะซึ่งก็คืออีกช่องทางหนึ่งในการชำระภาษีรถประจำปีค่ะซึ่งก็มีมานานแล้วค่ะคุณผู้ฟังก็คือช่องทาง Drive Thru for Tax นะคะก็จะเป็นช่องให้คุณผู้ฟังสามารถที่จะขับรถแล้วก็ไปชำระภาษีรถประจำปีโดยที่ไม่ต้องจอดรถไม่ต้องลงจากรถเลยค่ะใช้เวลาเสร็จสรรพถ้าคุณผู้ฟังเอกสารครบถ้วนเรียบร้อยยื่นให้เจ้าหน้าที่ไม่เกินสองนาทีก็รับเครื่องหมายการเสียภาษีรถประจำปีกลับบ้านได้เลยนะคะซึ่งโดยปกตินะคะก็จะเป็นเวลาทำการวันและเวลาทำการแต่ในช่วงปีใหม่นี้นะคะกระทรวงคมนาคมมอบหมายให้กรมการขนส่งทางบกดำเนินการเป็นของขวัญปีใหม่โดยของขวัญปีใหม่จากกรมการขนส่งทางบกเรื่องนี้ก็คือให้บริการเลื่อนล้อต่อภาษีหรือว่า Drive Thru for Tax นี้นะคะให้กับประชาชนจนถึงวันที่ห้ามกราคมนี้ในช่วงเวลานอกทำการค่ะก็คือเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีไปจนถึง สิบแปดนาฬิกาเลยนะคะซึ่งหมายความว่าคุณผู้ฟังสามารถที่จะไปตอนเช้าก็ได้ก่อนเวลาทำการปกติคือ แปดนาฬิกาหนึ่งชั่วโมงเลยนะ เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีก็เริ่มให้บริการแล้วแล้วก็หลังเวลาทำการโดยปกติ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีคือเวลาปิดทำการในแต่ละวันแต่ในช่วงนี้เป็นของขวัญปีใหม่ให้เลื่อนล้อต่อภาษีเปิดให้บริการถึง สิบแปดนาฬิกานั่นเองนะคะนี่เป็นของขวัญปีใหม่อำนวยความสะดวกให้กับประชาชนในการชำระภาษีรถประจำปีนะคะเป็นของขวัญจากกรมการขนส่งทางบกกระทรวงคมนาคมค่ะ
ฟังก่อนขับ กับรายการสัญจรปลอดภัยกับกรมการขนส่งทางบก ขับขี่ปลอดภัย ใส่ใจทุกการเดินทาง